นุ่มละเอียด แล้วก็เราก็ใช้ครกใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ไม้เนี่ยตำตำเสร็จนะคะเนี่ยเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะตำสาธิตให้ดูนะคะ ต้องขยี้ก่อน
ตำจนเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับ
ต้องละเอียดเลยค่ะ ให้เป็นโมจิไปเลยนะคะ แล้วก็ในเพื่อจะไม่ให้ข้าวเหนียวติดกับไม้เราก็จะต้องมีงา
ครับ
งาไปคั่วกับเกลือนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดใส่เกลือนิดนิดนึงค่ะ ใส่ไม่เยอะ
ก็จะมีความหอมของงาคั่วนะครับ
งาคั่วมีสองแบบนะคะ ก็คืองาดำกับงาขาว ก็ใช้ได้สองแบบเลย
ท่านไหนอยากออกกำลังกายเชิญได้นะครับ
ทดสอบทดสอบกำลังนะคะ
อันนี้เป็นการ สาธิตนะครับการทำข้าวปุ๊กนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชิมกันด้วยนะครับหลังจากที่ตำข้าวปุ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่แมวบอกว่าเป็น อาหารที่ขายดีประเภทหนึ่งเลยนะครับนอกเหนือจากผัดปลาชูนะครับ มีสาธิตการปั่นฝ้ายนะครับ
มีเมื่อกี้ไปบอกนักท่องเที่ยวเอ่อแม่ๆนะคะ หลบอยู่ <laughs> ไม่เห็นนะคะ ก็จะมีการปักผ้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการดิดฝ้ายด้วยนะคะ ที่จะมาโชว์ในวันนี้ ซึ่งเราจะเห็นความละเอียดของลายปัก ซึ่งเป็นความละเอียดของผู้หญิงอาข่าที่เวลาเราเอ่อจะใส่เสื้อผ้าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเขามองนะคะว่า
ครับ
การปักผ้าเนี่ยคือบ่งบอกถึงความละเอียดของผู้หญิงอาข่า
กว่าจะได้เสื้อมาหนึ่งตัวกว่าจะได้ผ้าปักหนึ่งผืนใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ผลิต
ต้องปักผ้าไว้แล้วก็เก็บไว้เป็นปีนะคะ แล้วก็เย็บทีละ step ทีละ step แล้วก็จะออกมาเป็นเสื้อ อย่างตอนตอนนี้คุณป้าท่านหนึ่งก็กำลังดิดฝ้ายอยู่ ดิดฝ้ายก็คือเอาฝ้ายเนี่ยนะคะฝ้ายที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ย ดิดให้มัน ไม่ให้ติดกันนะคะ แล้วก็เอาไป เอาไปปั่นเป็นเส้นด้ายนะคะ แล้วก็ไปทอ ไปทอแล้วจะออกมาเป็นผ้าอาข่า นะคะ พอปั่นฝ้ายเสร็จก็จะมีการม้วนม้วนฝ้ายอยู่นะคะ พอม้วนฝ้ายเสร็จก็จะไปทำเป็นเส้นฝ้ายออกมาค่ะ แล้วเอาเส้นฝ้ายเนี่ยค่ะเป็นไปทอผ้า ทอผ้าเสร็จแล้วก็ไปย้อมไปย้อมด้วยต้นห้อม รู้จักใช่ไหมคะที่เป็นใบเขียวๆเวลาแช่ออกไปก็จะออกเป็นสีดำนะคะ
ครับ คล้ายๆสีที่ใส่ในตอนนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นสีธรรมชาตินะคะ นักท่องเที่ยวคนไหนสนใจนะคะมามีส่วนร่วมลองมาปักผ้าลองมาติดป้ายดูได้นะคะ
ลายปักก็จะเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของ ชาวอาข่านะครับที่นำมาประดับตกแต่งเสื้อผ้าที่สวมใส่นะครับ ท่านไหนที่ อยากทดลองตำข้าวปุ๊กนะครับ เชิญได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยวิธีหนึ่งนะครับได้ทานอาหารที่อร่อยด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ
ทานอาหารชนเผ่าไปด้วยนะคะแล้วก็ชมการสาธิต วิถีดั้งเดิมความเป็นอาข่าสมัยโบราณนะคะว่าตอนเราไม่มี เครื่องทอผ้าเราทำยังไงตอนที่เราไม่มีเครื่องติดฝ้ายเราทำยังไงนะคะก็จะเป็นขั้นตอนต่างๆแล้วก็ขอบคุณ ช่างภาพ
ครับ
ส่วน หนังสือพิมพ์ต่างๆส่วนนักข่าวต่างๆนะคะที่เข้ามา
ครับ สื่อสารมวลชนต่างๆนะครับที่
ช่วยกันโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนดอยผาหมีวันนี้นะคะเก็บภาพไปเยอะๆนะคะเพราะว่าการโชว์แบบนี้ก็จะมีน้อยครั้งมากนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มท่องเที่ยวบ้านผาหมีนะครับชาวบ้านผาหมีนะครับรวมถึงเทศบาลตำบลเวียงวังคำนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณนะครับจัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวผาหมีทุกท่านด้วยนะครับที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นนะครับ ยังมีชุดการแสดงอีกหลายชุดการแสดงนะครับที่วันนี้ตลอดทั้งวันเราจะจัดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ลานโลชิงช้านะครับเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองก็จะเริ่มมีร่มเงาของต้นไม้แล้วอากาศก็จะค่อยๆเย็นขึ้นนะครับ ตอนนี้ดูแล้วในซุ้ม มีร่มเงานะครับมีร่มเงาแล้วนะครับตะวันเริ่มคล้อยแล้วนะครับ
ค่ะก็หลังจากที่เราแสดงวิถีดั้งเดิม ของชนเผ่าอาข่านะคะก็จะเป็นการแสดงของ
นี่คือวิธี ปั่นด้ายนะคะ แล้วก็ปักผ้าของ
สภาวัฒนธรรม
ชุมชนอาขานะคะ
รังนก ต้าปากป๋องนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวขอเตรียมความพร้อมไว้ได้เลยนะคะ
นี่ก็คือ วิธี
หลังจากที่การแสดงทางวัฒนธรรมชุดนี้จบเรียบร้อยนะครับเราก็จะ
ปั่นด้าย ชุมชนอาขา
มีชุดการแสดงนะครับจาก
ไม่ใช่เสื้อสวยๆ
คุณมานิตประกอบกิจนะครับได้นำชุดการแสดงมาร่วมในวันนี้ด้วยนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเวียงทองคำนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นการสาธิตนะคะ เกี่ยวกับวิถีดั้งเดิมในสมัยโบราณนะคะ อย่างป้าตอนนี้กำลังปั่นฝ้ายให้เราให้เราดูนะคะ ปั่นฝ้ายไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวเคยเห็นไหมคะ แบบนี้ปั่นฝ้ายแบบนี้ จะมีฝ้ายที่เราดิดออกมาแล้วพอไปม้วนนะคะ ไปม้วนเสร็จแล้วจะออกมาเป็นเส้นยาวๆค่ะ แล้วเขาจะเอาเส้นเส้นด้ายเส้นด้ายที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเอาไปเป็นพิธีกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในพิธีมัดมือเรียกขวัญ หรือว่าจะใช้ใน พิธีกรรมต่างๆที่สำคัญแล้วก็จะใช้ฝ้ายตัวนี้นะคะ แล้วก็มากกว่านั้นนะคะ ก็เอาไปใช้ในการทอผ้า แล้วก็มาทำเป็นเสื้อที่แม่ๆใส่อยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นผ้าทอมือนะคะ แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการดิดฝ้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปปั่นฝ้ายเราจะต้องมีการดิดดิดฝ้ายเพื่อไม่ให้ติดกันนะคะ เวลาเราดึงเส้นฝ้ายจะได้ออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีพี่ มีพี่อาบานะคะกำลังปักผ้าโชว์ให้เรา ใครอยากจะทดสอบสายตานะคะ ใครอยากทดสอบสายตานะคะ ก็มาทดสอบปักผ้าดู ว่ายากหรือว่าไม่ยากนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการปักผ้า แล้วก็สายตาต้องดีด้วยนะคะ และมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมการตำข้าวปุ๊กนะคะ ซึ่งจะใช้ ข้าวปุ๊กคือข้าวเหนียวนึ่งนะคะ จะจะจะนึ่งข้าวเหนียวให้สุก แล้วก็เอาไป ตำข้าวปุ๊กจนละเอียดเลยนะคะ ให้เป็นโมจิไปเลย เวลาดึงเหมือนชีสเลยค่ะ จะยาวๆออกมา แล้วก็ใช้งาดำเอางาไปคั่วนะคะ เอางาไปคั่วแล้วก็ตำกับเกลือนิดนึงนะคะ มันจะก็จะมีรสชาติออก เค็มๆนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมีการแจกให้กับนักท่องเที่ยวคนไหนที่สนใจนะคะ ก็มาขอมาขอทานข้าวปุ๊กได้เลยนะคะ ก็ไม่ให้ทานไปเพราะมันเหนียวมาก ซึ่งข้าวปุ๊กนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใช้ในพิธีกรรมเท่านั้นนะคะ เวลาที่ไหว้ให้กับบรรพบุรุษเราก็จะใช้ข้าวปุ๊ก แล้วก็มี น้ำชานะคะ แล้วก็มีเหล้าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ และ คนอาข่าจะมีความเชื่อนะคะว่าข้าวปุ๊ก ซึ่งเป็น ของกำนันอย่างเวลา นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหรือว่าคนที่ญาติพี่น้องมาเที่ยวในวันประเพณีโล้ชิงช้าต่างๆเขาก็จะเอาข้าวปุ๊กเนี่ยเป็นสิ่งน้ำใจให้เจ้าภาพจะเอาข้าวปุ๊กให้กับคนที่มาเที่ยวนะคะ เป็นสิ่งน้ำใจให้ แล้วก็จะมีการอวยพรให้กับเจ้าบ้านให้